สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวมือถือนี่ครับ เป็น ตัวที่เรียกว่าเสียงดังที่สุดในเวลานี้กับ Nubia Music นั่นเองครับ มาดูกันว่ามือถือตัวนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างครับ พร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ นะครับตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะครับสำหรับ Nubia Music นะครับ ก็เป็นมือถือที่เรียกได้ว่ามีลำโพงดังนะครับ แล้วก็รายละเอียดของกล่องนะครับ ก็จะมีเพียงแค่มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 ให้ 2 ช่อง เสียงดังได้สูงสุด 600% ความจำ 128 แล้วก็แบตเตอรี่ใหญ่นะครับ แถม refresh rate 90 เฮิรตซ์ด้วยกัน ข้างในนะครับในกล่องกับมือถือราคาแค่ 2,990 บาทนะครับ สิ่งที่ประกอบข้างในนะครับเนี่ยมันจะแกะยากนิดหนึ่งเพราะว่ามันมีตัวดันนะฮะเป็นปกติ นี่ข้างในตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดมาดูนะครับหนึ่ง แผ่นนี้หนักมากนะครับ มีเข็มจิ้มถาดใส่ซิม มาแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็คือเคสแน่นอนครับ มันมีเคสพร้อมกับใบ warranty โอ้โหเคสใหญ่มากเนี่ยแล้วก็มีคู่มือเป็น quick guide นะครับ ก็คู่มือ quick guide บอกทุกภาษา ยกเว้นภาษาไทยนะครับ แต่ก็มีความละเอียดอยู่นะครับ แล้วก็ตัวเคสนะครับ เคสเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีฟิล์มกันรอยมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง ข้างในต่อนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่คือตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ด้านหลังของมันนี่สีสันถือว่าสวยงามมากๆนะครับ ข้างใน เรามาต่อกันนะครับ จะมีอุปกรณ์นะครับ1ก็คือนี่ครับมีที่ชาร์จมาให้นะครับ ที่ชาร์จอยู่ที่กำลังนะครับประมาณ 10 วัตต์นะครับ ไม่ได้เน้นเร็ว เน้นว่าชาร์จได้ครับ แล้วก็ต่อมานะครับ จะมีนี่ครับ ช่องเสียบหูฟังมี 2 ช่องก็ต้องให้ hands-free มา 2 อันถูกต้องไหมครับ ถูกต้องครับ แล้วก็ทั้งหมดนั้นก็สามารถที่จะรับสายวางสายได้เช่นเดียวกันครับ แต่ว่า buddy คุยกันเองนะ เราวางไปกดผิดนะ ถ้าเป็นสายสำคัญ อันนี้ก็เป็นสาย USB C to A ครับ ข้างในกล่องก็จะมีประมาณแค่นี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามารีวิวกับ Nubia นะครับ ตัว Music นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่ามีจุดเด่นของเขาคือลำโพงนะครับ โดยตัวเครื่องนะครับก็จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.6 นิ้วความละเอียด HD Plus นะครับ แล้วก็ refresh rate ที่ 90 Hz นะครับ พร้อมกับกล้องหน้านะครับ ก็เขาไม่ได้ระบุสเปคไว้แต่ว่าผมบอกให้เลยละกัน 5 ล้านพิกเซลครับ รอบตัวเครื่องนะครับจะมีความหนาเพราะว่ามันจะต้องไว้ลำโพงที่หนาพอสมควรนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีเข็มจิ้มถาดใส่ซิม โดยที่เราจิ้มปุ๊บ เราก็สามารถที่จะใส่ซิมนะครับ ก็คือนาโนซิมได้ 2 ช่อง หรือว่านาโนซิม1บวกไมโคร SD ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ด้านบนนะครับเป็นความพิเศษของมือถือตัวนี้ที่ให้ช่องเสียบหูฟังมาให้ถึง 2 ช่องก็คือเสียบพร้อมกันก็ได้ หรือว่าจะเสียบตัวแปลงขยายไปอีกก็ได้ครับ ด้านข้างนะครับมาพร้อมกับปุ่มนะครับ เพิ่มระดับเสียงแล้วก็ปุ่ม power ครับ capture ได้ต่อ2ปุ่มนี้ครับ ด้านล่างนะครับเป็นช่องเสียบ USB Type C นะครับ แล้วก็มีไมโครโฟนมาให้จุดหนึ่งเท่านั้นนะครับพลิกมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะจุดเด่นของเขาคือลำโพงที่อยู่ตรงนี้นะครับ มาวางแบบเครื่องเล่นแผ่นเสียง และก็ที่สำคัญครับมีกล้องมาให้ 2 ตัว โดยกล้องจะมีความละเอียดดังต่อไปนี้ กล้องหลังตัวหลักความละเอียดที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้องตัวที่ 2 เป็น Auxiliary Lens มีวิดีโอนะครับ ถ่ายได้สูงสุดที่ Full HD 30 Frame Rate ครับ อย่างไรก็ตามครับ น้ำหนักของ Nubia Music นั้นก็อยู่ประมาณช่วง 190 นิดๆนะครับ เพราะว่าจากที่ได้ลงถือแล้วก็สัมผัสเนี่ยก็ถือว่าน้ำหนักของเครื่องนั้นก็ไม่ได้หนักจนเกินไปครับ แล้วก็การสัมผัสถือว่าดีแต่ว่าลื่นไปหน่อยนึง แนะนำว่าถ้าสมมติว่าจำเป็นจะต้องใช้งานในชีวิตประจำวันใส่เคสที่ติดมาในกล่องก็ได้ครับ สรุปนะครับสำหรับในเรื่องของคุณภาพเสียงคือมันสามารถที่จะกด boost ได้หมด 2 ครั้งนะครับ อย่างเช่นเรากดครั้งนี้นะครับ 1 แล้วก็กด 1 เนี่ยก็จะเป็น boost ครั้งที่1นะครับครั้งที่ 2 อันนี้ก็คือเสียงก็จะมีความดังมากยิ่งขึ้น แต่ว่าดังอย่างเดียวนะครับมิติอะไรต่างๆนั้นไม่มีนะครับแบนราบไปเลยครับ ระบบปฏิบัติการของมันนะครับเป็น Android 13 แล้วก็มาพร้อมกับ MyOS 13 นะครับ โดยพื้นฐานแล้วนะครับเป็น Pure Android นะครับที่สามารถที่จะปัดแล้วก็ดู notification แล้วก็ดูการตั้งค่าต่างๆ ได้ มีระบบสแกน QR code อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ แล้วก็มี reading mode พร้อมกับโหมดอัดหน้าจอพร้อมกับ Quick Share ด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ มันก็มีมือถือระดับราคาไม่เกิน 3,000 เท่านั้นแหละครับ ที่สามารถที่จะทำฟีเจอร์เหล่านี้ได้ การทำงานนะครับก็ถือว่าก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับใช้งานได้ตามปกติ ที่เหลือนั้นก็ไม่ได้มีอะไร ทีนี้ในเรื่องของฟีเจอร์กล้องนะครับ หลายคนก็อยากรู้ว่า เอ้ยมือถือ 3,000 บาทเนี่ยให้อะไรมาบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะให้ลูกเล่นก็คือมีโหมดถ่ายภาพปกติถ่ายภาพวิดีโอนะครับ แล้วก็มีโหมด Portrait มาให้ พร้อมกับสามารถที่จะถ่ายพาโนรามาตัวของ Time Lapse ได้ Slow Mo ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัว Portrait นั้นสามารถที่จะปรับได้แบบนี้นั่นเองครับ กล้องหน้านั้นก็จะมีลักษณะแบบเดียวกันนะครับ ก็คือใช้ได้หมดเลยในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค ไปดูภาพตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับ ไม่เสียเวลา
ทดลองในการซูมนะครับ จากระยะ 1 นะครับ ไปถึงระยะสูงสุดนะครับ นั่นคือ 4 ครับ ทำได้เท่านี้ สำหรับวันนี้นะครับก็คือการถ่ายวิดีโอนะครับด้วย มือถือ Nubia Music นะครับ ก็เราอยู่ที่เมกาบางนา ภาพออกมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูในที่แสงน้อยกันว่ามันจะเป็นอย่างไร ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่แสงน้อยนะครับ โดยมีไฟอยู่ข้างหน้าก็จะส่องมาลักษณะแบบนี้ครับ อาจจะเห็นเป็นน้อยเยอะนิดนึง แต่ก็ยังคมชัดอยู่นะครับ
มาดูในเรื่องสเปคกันนะครับ มาพร้อมกับ Unisoc SC9863A แล้วก็การ์ดจอนะครับเป็น IMG 8322 นะครับ ก็เรียกว่าเป็น basic มาก ๆ แล้วมาพร้อมกับแรมนะครับแค่4 GB แล้วก็ความจำภายในตัว 128 GB สามารถเพิ่มได้ด้วย micro SD นะครับ การเชื่อมต่อรองรับ 4G Wi-Fi 2.4 Bluetooth เวอร์ชัน5.0 GPS นะครับ แล้วก็มีพอร์ต USB Type C และพอร์ตช่องเสียบหูฟังให้ 2 อัน แบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไฟสูงสุดอยู่ที่ 10 วัตต์ครับ
คะแนน benchmark นะครับ เรามาทดลองกันนะครับกับ Nubia Music นะครับ อยู่ที่ เดี๋ยวไหม คะแนนประสิทธิภาพนะครับ เริ่มต้นจาก ตัว AnTuTu นะครับทำได้ที่
17,902 คะแนน ถามว่าทำไมอ่านช้านะครับ stun ครับ <laughs> ยอมรับ 2,900 ทำได้ประมาณนี้แหละนะครับ ต่อมานะครับก็คือ Geekbench 6 นะครับทำได้ที่น่ารักครับ Single Core 197 Multi Core ทำได้ที่ 817 ครับ แล้วก็ตัวของ 3D Mark ครับ 3D Mark นั้นเรากดแค่น่าจะตัว 2 ตัวเท่านั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตามนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกับการเล่นเกม ซึ่งขอบอกว่าเราขอ skip การเล่นเกมไป เนื่องจากว่าเกมที่เราทดลองเล่นมาแล้วนั้น ไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับ ในการที่จะบูตกับมือถือเครื่องนี้ เราไปดูเกี่ยวกับการทดสอบประสิทธิภาพการเชื่อมต่อ Speed Test กันดีกว่าครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไร Speed Test กับการทดสอบก็คือ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ความเร็วก็จะอยู่ประมาณแบบนี้ครับ ประมาณ 16-10 เมกช่วงนั้นน้อยไปหน่อยนะครับสำหรับในเรื่องนี้ แน่นอนครับ ถ้าต่อตัว 4G ก็จะได้ความเร็วอยู่ไล่เลี่ยกันครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่ครับ
สำหรับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีโหมดหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองครับ เราสามารถที่จะตั้งเป็น Optimize Usage จากตรงนี้นะครับ ก็คือทำให้แบตเตอรี่นั้นมีการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้น แต่ก็ยังมี 2 โหมดที่สามารถปรับให้ใช้งานได้นานเช่นเดียวกันครับ แล้วก็จะมี AI App นะครับ ซึ่งสามารถที่จะเรียนรู้จากการใช้งานของเรานะครับ เป็นปรับแบบแอปพลิเคชันหรือว่าเป็น strategy ก็คือตั้งเป็น auto นะครับ แล้วก็สามารถตั้งเป็นแบบให้ run ในพื้นหลังได้ด้วยนะครับ มี more setting ก็คือสามารถที่จะตั้งค่าต่างๆ เช่นตัวของระบบ AI ที่จะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานว่าแอปไหนไม่ใช้งานในส่วนนี้ แล้วก็เป็น sleep mode นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับในเรื่องของ การชาร์จ ได้เช่นเดียวกันหรือการนอนนะครับ สมบูรณ์ทำให้มันสามารถประหยัดพลังงานมากขึ้น แล้วก็สามารถที่ตั้งค่าเกี่ยวกับ การแสดงผลเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ตั้ง schedule ในการ restart ได้ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างครบอยู่ ทีนี้ในเรื่องของการใช้งานของเรานะครับ ตอนนี้เราเริ่มใช้งานตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับ จนถึงตอนนี้ประมาณ 4 ทุ่ม 40 นาทีนะครับ ก็ระยะเวลานะครับ รวมกันก็ประมาณ 12 ชั่วโมงกว่า เรา on screen ไปทั้งหมด 3 ชั่วโมง 25 นาทีนะครับ ก็แบตเตอรี่ของเราเหลือที่ 32%ครับ การใช้งานก็จะมีเรื่องของ map เรื่องของโปรแกรมต่างๆนะครับ มีการ test benchmark มาก และก็ในเรื่องของ ประสิทธิภาพอื่นๆ แบบครบๆเลยนะครับ ก็ถือว่า มันก็ทำได้อยู่ประมาณนึงนะครับ ไม่ถึงกับประหยัดไฟมาก แต่ก็ไม่ทำให้ไฟหมดระหว่างวันครับ ก็เรียกได้ว่าคาดหวังกับเรื่องแบตเตอรี่ได้อย่างดี แต่ว่าทั้งนี้นะครับก็จะบอกว่าเกมก็จะมีส่วนด้วยนะครับ ถ้าสมมติเราเล่นเกมหนักๆเนี่ยก็อาจจะทำให้แบตเตอรี่นั้นหมดเร็วได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ
โอเค ก็จะอยู่ประมาณแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของ PC Mark กันว่า PC Mark จะอยู่กันที่เท่าไหร่ PC Mark นะครับ จากที่เราได้ทดสอบมานะครับทำได้อยู่ที่ 5 ชั่วโมง 44 นาทีครับนะครับ คือเราจะสามารถชาร์จมันภายในเวลา 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ จากแบตเตอรี่เหลือ 15%กำลังที่มิเตอร์วัดได้นะครับ อยู่ที่ 9.2 นะครับ ก็ตีกลมๆคือ 10 นั่นเองครับ อันนี้ก็ถือว่า ไม่ได้เร็วมาก แต่ก็ชาร์จไฟ แล้วก็ใช้งานได้อยู่นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามือถือรุ่นนี้มีราคาอยู่แค่ 2,999 บาทนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของประสิทธิภาพนั้นอาจจะไม่ได้เด่นเป็นเรื่องสำคัญมากมายนัก แต่มันเด่นในเรื่องของคุณภาพเสียงแล้วก็การ sharing กับเพลงนะครับ เพราะว่าในช่องเสียบหูฟังมีทั้งหมด 2 ช่องด้วยกัน แล้วก็ที่สำคัญครับ มันเป็นมือถือตัวหนึ่งที่เรียกว่าฝาหลังสวย แล้วก็ดูมีความเรโทรสูง ถ้าใครอยากได้เป็นเครื่องสำรอง หรือว่าเอามาแบบใช้ฟังเพลงเบาๆนะครับ ไม่ได้คิดอะไรเยอะ ผมคิดว่ารุ่นนี้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้และใน facebook.com/bigblog เช่นเคยครับ